สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ หลายคนนะครับ ส่งพระมาถามผมนะฮะ แล้วผมก็ เออไม่รู้นะครับ จะอธิบายยังไงนะครับ โดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจ แปดสิบ ปีเนี่ย ผมปวดหัวตึ๊บเลยนะ เจอลูกค้าเยอะมาก เออทำไมส่งไปแล้วเนี่ย ราคาแบบถูกจังนะครับ ทำไมแบบไม่เห็นเหมือนว่าที่บอกว่ารับซื้อหลักหมื่นเลย เออผมแล้วปวดหัวมากเลยนะ ผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับ พระนะครับ หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีกรมตำรวจเนี่ย ผมเน้นย้ำเสมอเลยนะครับ ถ้าเป็นสภาพปกติ นะครับ ราคาเนี่ย ไม่สูงนะครับ จะเป็นราคามาตรฐาน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้า เป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ แปดสิบ ปีเหมือนกันเนี่ย นะครับ แล้วเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ผมเคยอธิบายในหลายคลิปแล้วนะครับว่าทำไมนะครับ เขาถึงเรียกว่าพิมพ์นิยม แล้วทำไมถึงราคาสูงกว่าพิมพ์ธรรมดานะครับ ผมอธิบายสั้นๆอย่างนี้นะ พิมพ์นิยมเนี่ยนะครับ ที่เขาจำกัดความว่าพิมพ์นิยมเนี่ย เนื่องด้วยองค์พระเนี่ยเขามีความสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของเส้นคอนะที่ติดเต็มนะครับ สมบูรณ์ทุกส่วนนะครับ คอชัดสามเส้นนะครับ เขาถึงจำกัดความว่า พิมพ์นิยมนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ แล้วในเรื่องของราคานะครับ พิมพ์นิยม ผิวลุ้ง ผมบอกเสมอนะครับ พระฟอร์มใหญ่ พระศกคม ขออนุญาตนะครับ หน้าใหญ่ นะครับ แบบนี้ ผมรับเช่าราคาสูงแล้วกันนะครับ ราคาสูงกว่าปกตินะครับ พี่ๆฟังให้ดีนะครับ พระแบบที่ผมหานะครับ ถึงจะราคาสูงนะฮะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดาเนี่ย ราคามาตรฐาน นะครับ ผิวลุ้งแพงกว่าผิว ธรรมดาอยู่แล้วนะ ผมกล้าพูด พิมพ์นิยมแพงกว่าธรรมดาอยู่แล้วนะครับ จะแพงกว่ากี่บาทหรือเท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่ความสวยนะครับ พระเนี่ยประเมินจากความสมบูรณ์ ประเมินกับสภาพนะครับ ถ้ามีสองตัวเนี้ยนะครับ ราคาสูงกว่าปกติ นะครับ นะครับ หลักการเนี้ยใช้ได้กับทุกวงการนะ ผมเชื่อว่าอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่ะนะฮะ อธิบายพอจะเข้าใจนะครับ ก็หวังว่าจะเคลียร์นะในเรื่องของประเด็นนี้ แล้วก็นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะ ไหนๆก็พูดแล้วนะครับ ใครมีพระเครื่องนะครับ พระบูชา เครื่องรางของขลังนะครับ ของสะสมเก่าๆนะครับ ลองส่งมาให้ผมดูนะครับ ติดต่อช่องทางนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at sign mark M A R K นะครับ หกหก ตัวนะฮะ จำไม่ง่าย at sign mark M A R K หกหก ตัวนะครับ แอดไลน์มานะครับแล้วก็ถ่ายรูปชัดๆนะครับผม พยายามตอบนะครับให้ทุกท่านแน่นอนนะครับในเรื่องของราคา นะครับพี่ๆมีราคาแจ้งราคามาได้เลย นะครับแล้วก็ในเรื่องของเหล้าเก่านะครับ ไวน์เก่า นะครับ โสมเกาหลีเก่ากระเพาะปลาเก่านะครับผมรับซื้อนะครับ นะครับ นะฮะราคาดีแน่นอน นะครับแต่ในเรื่องของเหล้าเก่าเนี่ยต้องดูนะครับผมบอกเสมอเหล้าเก่าไวน์เก่าเนี่ยราคาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแพงนะครับทุกขวด แล้วแต่นะครับเวลาเทียบเนี่ยอาจจะเทียบกับราคาที่เคยซื้อในอดีตนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่อย่าไปเทียบกับราคาในห้างนะนะครับมันคนละเรื่องนะครับแล้วก็เหล้าบางตัวเนี่ยผมสามารถดูได้ว่า แบบไหนนะครับใหม่แบบไหนเก่ายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเหล้าที่อุดด้วยจุกคอกเนี่ยจะค่อนข้างเก่านะครับกว่า อุดหรือปิดผนึกด้วยพลาสติกนะครับ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ บางวัตถุดิบเนี่ยเราสามารถดูได้เลยอย่างเช่นขวดนะครับขวดใสเนี่ย มันก็จะเก่าไม่สู้กับขวดเหลือบเขียวนะครับ นะครับแล้วก็อย่างเช่น ไวน์เนี่ย นะฮะก็จะแพงบางยี่ห้อนะครับเอ่ออย่างเช่นห้าเสือบอกโดเนี่ยแพงนะครับ เอ่อ โรมาเน่นะครับแบบนี้แพงนะครับเปตุสนะครับอ่าลาพินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอะอีเกิลนะฮะแบบนี้ราคาจะค่อนข้างดีนิดนึงแต่ถ้าเป็นไวน์ตัวธรรมดานะครับผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงถ้าเป็นไวน์ตัวธรรมดานะครับราคาไม่สูงเนี่ย นะครับเนื่องจาก ไวน์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นไวน์เก็บนะครับกับไวน์ที่ดื่มเลยนะครับไม่ควรเก็บ นะครับราคาไวน์ที่ดื่มเลยนะครับก็จะราคาไม่สูงนะครับหรือถ้าเก่ามากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับนะครับแต่ถ้าเป็นไวน์เก็บเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่ามีระยะเวลาเก็บนะครับ สามารถเก็บได้หลายปีมาก ยี่สิบสามสิบ ปีก็ว่ากันไปนะครับแบบนี้ราคาเขาก็จะดีหน่อย นะครับแล้วก็ไวน์เนี่ยมันมีหลากหลายมากเอาเป็นว่าเหล้าเก่าไวน์เก่านะครับกระเพาะปลาหรือของสะสมอะไรก็ตามเนี่ยพี่ๆมีส่งมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมดูนะฮะแล้วผมประเมินราคาให้แน่นอนนะครับส่วน แบบไหนที่ผมไม่สนใจนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับอาจจะไม่ได้ตอบอย่าว่ากันบางทีเนี่ยนะครับเราก็พยายามไล่ตอบให้ทุกท่านนะครับบางทีนะครับอาจจะช้านะครับอาจจะไม่ทันใจก็ขออภัยนะครับแต่เอาเป็นว่าย้ำเบอร์โทรอีกทีนะครับมีของสะสมอะไรนะอย่าลืมนึกถึงช่องเรานะครับเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกทีศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด แปดนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี at sign mark M A R K หกหกตัวนะครับผมบริการรับซื้อรับเช่าด้วยความชำนาญนะครับด้วยราคามาตรฐานสากลแน่นอนขอให้มั่นใจเชื่อใจนะครับส่วนตอนนี้นะฮะ อธิบายมาเยอะแล้วครับตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่านะครับหนังสือกรมตำรวจแปดสิบปีผมเนี่ย นะครับเหลือน้อยแล้วนะพี่ๆเออนะครับแล้วผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่ได้จัดพิมพ์เพิ่มแล้วนะ นะครับ นะครับไม่ได้จัดพิมพ์เพิ่มแล้วนะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยเข้าไปสั่งใน Shopee นะครับแล้วก็เฮ้ยใน Shopee เนี่ยมีเขียนว่ามีตำหนิผมบอกตำนี้นะว่าตำหนิเนี่ยเราจะมีเอ่อจะเป็นรอยนะที่หน้าปกแต่หนังสือเนี่ยใหม่ทุกเล่มนะครับ ในเรื่องของขั้นตอนการผลิตเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะดัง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 นั้นเนี่ยนะครับขออนุญาตนะดังนั้นเนี่ยมันจะมีพวกฟองอากาศนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยแล้วแต่เล่มนะผมก็ลงไปแล้วนะครับว่ามีตำหนิ แล้วอีกอย่างนะครับนี่พี่ๆเห็นไหมอันนี้สามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ ผมลงนะครับ ลงขายไว้ในนั้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับราคาลดมาเยอะมากพี่ๆรู้ไหมว่ามูลค่าพระในนี้เนี่ยนะครับ เป็นล้านนะพี่ <laughs> นะครับไม่ได้โกหกนะครับ นะครับอันนี้ก็หลักแสนนะครับหลายๆองค์เนี่ยก็เป็นล้านแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยใครสนใจรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปี ต้องซื้อนะครับต้องสั่งนะครับยอมเสียเงินนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเล่มแรกนะครับ แล้วเล่มเดียวของวงการแต่เดี๋ยวนะครับถ้ามีเล่มอื่นมาเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นเล่มแรกแล้วนะตอนนี้เป็นเล่มแรกนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ศึกษามีบอกเก๊แท้นะครับแล้วก็แต่ละแบบแต่ละพิมพ์นะครับนะครับไว้อ่านเล่นก็ได้ ไว้ฝากคนรู้จักก็ได้นะครับลองดูนะครับ นะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ใครมีของเก่าของสะสมนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนะใครมีกุมารทองนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับ นะครับนะครับ สามารถ ส่งมาปล่อยเช่าผมได้เลยผมยินดีบูชาต่อแน่นอนนะครับแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันหลวงพ่อบุญมี อ่าหลวงพ่ออะไรอีกนะครับนะครับมีมีดหมอเนี่ยส่งมาหาผมได้เลยนะครับแล้วก็ นะผมบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยคนส่งมาแบบว่าหาผมเนี่ยเยอะมากนะมีดหมอส่วนใหญ่จะปลอมนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับมีดหมอเนี่ย นะครับ เอ่อผมจะบอกยังไงนะฮะมันมีงานแบบปลอมเยอะนะก็ระแวดระวังนะครับ นะครับแต่ถ้าแท้ๆเนี่ย ทั้งพระทั้งของสะสมเนี่ย นะถ้าแท้เนี่ยผมเช่าแน่นอนนะครับไม่จำกัดนะครับรับ หมดแน่นอนนะฮะยังไงมีของสะสมนะครับ เลิกดื่มเลิกสะสมติดต่อหาเราได้เลยนะครับยินดีรับเช่านอกสถานที่นะพี่ๆจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายเหนือใต้ออกตกเนี่ย นะครับราคาพอเป็นไปได้เนี่ย ผมรับเช่าแน่นอนนะยังไงคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับอาจจะยืดยาวไปหน่อยนะขออภัยนะครับนานๆนะครับจะอัดยาวๆสักทีนะโอเคนะคลิปนี้ก็มีคำพูดผิดพลาดประการใดนะกราบขออภัยไว้ณที่นี้จริงๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ